Welcome to road trip นะคะ
สวัสดีครับวันนี้พวกเราสองคนนะครับจะพาไปที่ประจวบ
ขี้ขี้ขำ
วันนี้เราสองคนเดินทางตั้งแต่ 11 โมงนะครับตอนนี้ พาเข้าไป บ่าย 2
ยังไม่ถึงไหนเลย
คาดว่าน่าจะถึงประมาณ 5 โมงเย็นครับ และที่แรกที่เราจะไปก็คือ
คือ
ไม่รู้เหมือนกันครับ คือเป็นรถทริป ของแท้
Road trip แบบ Japan is no plan plan ก็คือไม่ plan
อันนี้คือตรงไปใช่ไหมครับ
แป๊บหนึ่งขอดูแมปก่อน
ก็คือ ตั้งแต่ เดินทางมาครับก็คือ หลงเลยแล้วครับ ยังไปไหนแล้วครับหลงแล้วครับ
เห็นมันช้า ทางมันขึ้นช้าเว้ย
แล้วคิดว่าน่าจะหลงต่อไป
ใครบอกว่าหลง เฮ้ยที่นี่เขาปลูกได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
มีตังค์ไหม
มีในกระเป๋า ไม่เห็น
เอาดอกเปียกก็ได้ครับ
เอา
ดอกสวยต้องเหมาคนสวย
เออ เฮ้ยทำไมเขาปลูกได้สวยจังเลยวะ เฮ้ยแต่สวยจริง
สวยไหม
ไม่จะเข้ายังไงไปบีลงไปเรียกแล้วใช่ไหม ให้
ขอบคุณครับผม อ่ะให้
ขอบคุณนะ เน็ตมันดีเลยต่างหากเรา
อร่อย คือไหนอ่ะ
อร่อยเรากินเองไหม
อร่อย
นะ ถ้าไม่มีรถคันเมื่อกี้จะสวยมาก
เหรอ
ตอนนี้เวลาบ่าย 3:45เพิ่งเข้าเพชรบุรี
ถึง คืนแรกเราจะนอนกันที่หาดนวกรนะครับ อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อุทยานแห่งชาติ หาดนวกร
จริงเหรอ
ใช่
ตามนั้นค่ะ
ก็
โกโก้
ถ้าถึง นั่นแหละก็น่าจะถึงประมาณ5 โมง ตอนนี้บ่าย 3:40 ถึงนู่น
ถึงไหม
ก็กินข้าว รอไปเจอกันที่เขาล้อมหมวกพรุ่งนี้ครับผมจุดหมายปลายทางเราอยู่ที่
เขาล้อมหมวก
Mission Complete ของเรา บ๊ายบาย
Go go bye bye
18:15 นาที ยังไม่ถึงไหนเลยนะครับ ข้าวก็ยังไม่ได้กิน
เราก็ยัง
ที่พักก็ยังไม่ได้
เราก็ยังอยู่บนรถเหมือนเดิม
แต่ยังไงก็ต้องไปครับ พรุ่งนี้ อะไรนะเขาเลยนะ เขาล้อมหมวก
เขาล้อมหมวกรอเราอยู่
แต่ตอนนี้คือ ไปวรรณกรก่อนครับตอนนี้
น้ำมาก่อน ค่ะ
หิวข้าว ไปกินข้าวกัน
เดี๋ยวเจอกันค่ะ ไม่เห็น ใช่ แล้วเราก็มาถึง ประจวบคีรีขันธ์
น้ำตาจะไหล
ประจวบ ประจวบยาวเวอร์จะบ้า
น้ำตาจะไหล สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่หาดวรรณกรครับ
อุ้ยลืมพาไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
เวลา 6:18 นาที กำลังเก็บของนะครับเรากำลังจะไปที่เขาล้อมหมวกกันนะครับ
ใช่ mission ของเราของทริปนี้
เดี๋ยววันนี้ เราจะเป็นผู้พิชิตเขาล้อมหมวกนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับ
เฮ้ย
นี่ห่าง
ไม่รู้ถือมาเฉย
งงไหม ระหว่างเขา
ขณะนี้เวลา 8:08 เราเพิ่งมาถึง เขาล้อมหมวก
ยัง
กำลังงมทางกันอยู่ เฮ้ยคนดูภาคกลางจะเข้าใจไหมนี่
ถึงอันนี้ครับถึง กองบินที่5ครับผม
เอา ตอนนี้เราก็ถึงที่จุดลงทะเบียน ยังไม่ถึงอีกนิดนึง
ใช่ครับ
กำลังจะเดินไป
เดี๋ยวเราจะไปลงทะเบียน ก่อนขึ้น ไปพิชิตเขาล้อมหมวกในครั้งนี้นะครับ
ใช่
ลงทะเบียนเสร็จเดี๋ยว ไหนว่ามีร้านอาหาร
เขาบอกว่าได้ไงเขาขายอยู่นะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเรากิน เพิ่มพลังสักนิดครับเดี๋ยวเราก็
ใช่
จะได้ไปพิชิตเขาล้อมหมวก
แต่ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกนะศาลเจ้าพ่อ
ใช่
ไหว้เอาฤกษ์เอาชัย
ศาลเจ้าพ่อล้อมหมวก
ก่อนที่จะขึ้นไป
เดี๋ยวเราขออนุญาตไปลงทะเบียนครับ แล้วทำไมต้องพูดเบาเนี่ย
ก็มันเงียบอ่ะ <laughs> มันเกรงใจ ไปแล้ว
มัน เริ่มขึ้นแล้วครับ การพิชิตเขายอดหมวกของ
ล้อมหมวก
เขายอดหมวกก็มานะเขาล้อมหมวกครับพูดผิด
ไปกันค่ะบันไดเกือบ500ขั้น ถ้าพร้อมแล้ว ไม่เห็นจะเหนื่อยเลย เอามานี่กลัวกล้องไม่ทันอ่ะ
นี่คือเบื้องหลังของ คุณเฟรมนะครับ
ทะเล ไปกันต่อ ว้าวชนกิ่งไม้ ไปแล้ว
อีขี้อะไรวะขี้
ใครเหนื่อย
ถือให้หน่อย
ไม่เห็นจะมีใครเหนื่อยเลย
เอาถุงมือให้
ฮะปีนแล้วเหรออุ๊ยจะถึงตรงปีนแล้ว ตรงนี้
โอ้ ไม่เหนื่อยนะไอ้เหี้ย
ไปบีเขามีทิชชู่
ถึงแล้วครับ ผู้พิชิตเขาล้อมหมวก
เย้
กล้องตก
สั่นเลยกล้อง
กล้องตก จับไปก่อนนะ
มองไม่เห็นเหมือนกัน หนึ่งสอง เป็นท่าเลยค่ะ มันมองไม่เห็นของ พอยังลูก
กลัวเลี้ยว มาเลยครับมาเลยครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ